ถ้าโลกนี้ไม่มีรถส่วนตัว
คือมันไม่มีขนส่งมวลชนถึงจริงๆ แล้วถ้าเดินอ่ะมันไม่ถึง ก็จะให้การโบกรถอ่ะ ถือเป็นเหมือน choice ของคนที่ถ้ามันไม่มีที่จะไปอ่ะพี่คนน่ารักมาก ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวพอรถสองแถวมาเราก็เดินทางกันค่ะ
น่าเหรอเอ้ยมาสองคันเลยป่ะมึง
มันมีเพื่อนในเรื่องมาด้วยนะ เวลาเจอนั้นดมสีอะไรอ่ะ
อันนี้ก็อย่างละค่ะ
อันนี้เอามึงไม่อยู่ค่ะบอส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ
มานี่ด้วยค่ะ คุณน้อง
สวัสดีค่ะพี่
น้องอยู่นี่แกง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 ปกติเนี่ยเราเขามีถ้าโลกนี้ไม่มี GPS ไปแล้ว เราเคยทำถ้าโลกนี้ไม่มีมือถือ แต่วันนี้เราจะทำถ้าโลกนี้มีแค่
ขนส่งมวลชน ถ้าพวกเรามีแค่ขนส่งมวลชนเนี่ย เราจะเดินทางยังไง แล้วเราใช้ชีวิตยังไง
แต่กูขอด่านะ ทุกคนวันนี้เราสามคนเนี่ยจะต้องเดินทางไปหาน้องรักของเรานั่นคือพีพีซึ่งปลายทางนั่นคืออยู่ที่ไหนคะ
สยามพารากอน บ้านอีเดียมอยู่ราชเทวีสัตว์
คือจริงๆ แล้วเนี่ย กูสามารถใช้ BTS ซึ่งเป็นขนส่งมวลชนได้ แต่กูจะไม่ทำสิ่งนั้น เพราะว่ากูรู้สึกว่ากูใกล้มากพอแล้ว ใช้ในการเดินเอา
โอเค มึงจะเดินไปสยาม
เดินจาก
อ่ะไอ้ก้อยมึงไปไง
เดี๋ยวกูไปบอกคนดูเอง กูไปบอกคนดูเองค่ะ
ซึ่งอากาศช่วงนี้กรุงเทพแย่มากนะคะ ก็เลยอาจจะต้องแบบเตรียมตัวกันนิดนึงก็คือ อาจจะน่าจะเอาน้ำไป อาจจะต้องมียาดมนิดนึงค่ะคุณพี่
ยี่ห้อเดียวกันเลยอ่ะ ใช่ไหม
เฮ้ยบังเอิญมาก
Peppermint Field ว่ะมันคือแบบมันต้องมี
ถ้าลมหายใจเรามีคุณภาพมันก็เป็นพื้นฐานส่วนหนึ่งของการมีคุณภาพชีวิตที่ดี
แต่ละคนต้องไปจากบ้านตัวเอง เราแบ่งเป็น3ทีม
อืม
ใช่ค่ะทีมสีดำ
ฉันทีมสีขาว
และฉันทีมสีเขียว
ไม่ได้เป็นการตัดสินแพ้ชนะ แต่มันเป็นการดูว่าเฮ้ยถ้าเราต้องใช้แค่ขนส่งมวลชนเนี่ยเราเจออะไรบ้างในเส้นทางของตัวเอง
เราคือทีมสีดำขอบอกเลยว่าในบรรดาบ้านทุกคนอ่ะ บ้านก้อยคือบ้านที่มีขนส่งมวลชนอ่ะมาถึงน้อยที่สุด ไม่มีรถเมล์ผ่าน
สองแถว
ไม่มีผ่าน
เมล์รถอะไรอย่างเงี้ย ยากมาก
เอางี้ต้องเดินไปป้อมยามอ่ะนั่นคือข้อแรก ขอบคุณนะที่มา
ซึ่งไกลมาก
ใช่ ถ้าให้ search เร็วๆนะคะ ที่มันใกล้ที่สุดแล้วเราจะต้องไปนั่นคือ BTS สายหยุด แม่งไม่มีอะไรผ่านกูเลย เพราะฉะนั้นเราจะเดิน แต่ว่า
แต่ไหวเหรอหมายถึงว่า ไม่น่าชั่วโมงครึ่งกว่าอยู่นะ
สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะไปหารถสองแถว เพื่อให้สองแถวเนี่ยไปอยู่ใกล้ BTS สายหยุดที่สุดถูกปะ
ข้อมูลแรกนะคะ สิ่งที่ตี้รู้เนี่ยคือแถวบ้านตี้มี รถสองแถวที่เรียกว่ารถแดง
จากหน้าบ้านมึง
ไปที่ที่แบบว่าจะมีรถขนส่งมวลชนนั่นแหละซึ่งกูยังไม่รู้ว่ามันคือที่ไหน
คือบอสมาบ้านตีบ่อยแล้วก็เห็นตรงสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยสีแดงมีดอนเมืองทำแล้วแต่คือไม่แน่ใจว่ามันเปิดหรือยังคือด้วยความโง่กูไม่แน่ใจ
โง่เหมือนกันเดี๋ยวเราไปฟาวเอากันว่ามัน
ใช้ได้แต่ถ้าเกิดคนดูบอกว่ามึงมันเปิดนานแล้วเราไม่รู้นี่โง่มากเลยนะ
ก็ใช่
เรายอมรับว่าโง่แล้วกัน
ว่าคนที่ไม่แบบรู้จักหาข้อมูลก็จะเป็นแบบตี้กับบอสได้ละค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตรงราชเทวี ซึ่งจุดหมายของเราวันนี้อย่างที่บอกก็คือสยามพารากอนจริงๆแล้วมันแบบใกล้มากเลยจริงๆใช้ BTS ได้เดินไปแป๊บเดียวถึง BTS เลยแต่ว่า ไม่อยากจะถึงก่อนเพื่อนนานมากก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินเอามาดูกันว่าวันนี้เส้นทางการเดินของดีมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างพี่ต้าต้องการยาดมไหมดีมมีนะ
มีแจกด้วยเหรอ
มีแจกด้วย
งั้นพี่ขอเลย
นี่พี่ต้ามีให้เลือกมีสีขาวกับสีดำสีขาวคือเป็นแบบสูตรอโรมาติกส่วนสีดำมันจะเป็นแบบยูคาลิปตัสคูณ2แบบเข้มข้น
เปรี้ยวสีดำดีกว่า
โอเค ซาร่า นี่ค่ะพี่ต้าเอาไว้เลยอุปกรณ์ในการใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพที่มีมลภาวะเยอะๆแบบนี้ๆไปค่ะไปต่อ
หาไม่ได้จริง
รอก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะข้ามถนนจากราชเทวีตรงเนี้ยไปพารากอนอ่ะมันข้ามถนนใหญ่ๆแค่แบบถนนเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะสบายละไม่ต้องข้ามถนนแล้ว แล้วก็โชคดีมากตรงนี้นะคะก็คือจะมีทางม้าลายให้เราเดินข้ามแล้วเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะไฟเป็นสีเขียวแล้วนะ แต่ก็ไม่เข้าใจระบบเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมรถยังวิ่งได้เนี่ยแล้วมันกระพริบแล้วว่า
วัดดวง
วัดดวงโอเค
แกเคยเดินแบบเดินอะไกลที่สุดกิโล
สรุปว่าเคยไปเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียปีหนึ่งซึ่งตอนอยู่เมืองนอกอะเดินตลอดเลยเว้ย
เฮ้ยจริง
แล้วเดินแบบเดินขึ้นเขาเดินอะไรอย่างเงี้ย
ทางมันมีให้เดิน
ทางมันมีให้เดินแล้วอากาศมันดีทุกอย่างมันแบบ มันดี
เดินเป็นชั่วโมงชั่วโมงมันก็ชิล
ก็ชิลซึ่งอยู่ไทย
โอ้พอมาอยู่ไทยไม่เคยได้เดินเลยเว้ยเดี๋ยวนะตอนนี้กี่โมง
เราเดินทางกันตอน 3:30
ต้องถึง5 โมง
ภายใน5 โมง น้องพีพีรอเราอยู่
มึงมันดีมากเลยอะที่มึงมาไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่มากูก็คืองงอะ
มึงเคยเห็นแบบเดินไปเรื่อยๆจนถึงแบบสถานีดอนเมืองเลยปะเพราะว่าไม่มีรถสองแถว
ไอ้เหี้ยร้อนมากอากาศเมืองไทยคือร้อนมาก
จริงรถมึงเราใส่หน้ากากไหม
เนาะเพราะว่าเราจะ อุ้ยหน้ากากลายตอแหลมากเลยอะเดี๋ยวรถสองแถวเขาก็จะผ่านไปผ่านมาแถวนี้เดี๋ยวพอรถสองแถวมาเราก็เดินทางกันค่ะ
นั่นเหรอเอ้ยมาสองคันเลยป่ะมึงรถสวัสดิการนะฮะ
พี่คะอันนี้มันไป BTS นะคะ
ไปไม่ถึงต้องเดินหน่อย ได้ ครับ
แค่เดินไปถึงหน้าหมู่บ้านนี่ก็ร้อนมากแล้วนะคะเพราะบ้านอยู่ลึกนะคะ สนุกถ้าเราโบกรถคนทั่วไปนี่เป็นขนส่งสาธารณะปะ
ถ้า
โบกอ่ะ
ก็จะโบก เดี๋ยวเราลองดู
เดี๋ยวลองดูถ้าหมดหนทางจริงจะลองโบกดูนะคะบ้านพี่ก็ร่มรื่นเลยเหมือนกันนะ ต้นไม้ร่มรื่นอยู่นะตอนนี้นะคะเดินมาถึงรปภแล้วนะคะพี่รปภพี่จ๋าคือหนูจะไปถึงแบบ BTS ได้ด้วยอะไรปะ
อันนี้ก็ไม่ทราบคือกัน
สองแถวอะไรเงี้ยมีปะ อ๋อเราเดินเท่านั้นหรอไม่มีสองแถวเลยเหรอถ้ามีต้องตรงไหนนะจ๊ะ
ใช่หน้าซอย20
โอเคแล้วหน้าซอย20นี่ไกลไหม กูก็ไกลอยู่ ไม่ต้องไปมาดากัสการ์แล้วมั้ง ตอนนี้
แล้วผลโหวตเป็นไง
ตอนนี้เขาบอกมาดากัสการ์กับเนเธอร์แลนด์กำลังแบบ
สูสีเหรอ
แต่มาดากัสการ์น่าจะนำสุดใครที่สามารถเข้าไปรับคอมเมนต์แล้วมาบอกด้วยนะคะว่ามาดากัสการ์หรือเนเธอร์แลนด์นะคะเยอรมันตกไปทุกคนเมื่อกี้เราเจอกระเป๋าคันหนึ่งขับผ่านแล้วเมื่อกี้มันเรียกไม่ทันแสดงว่าจริงๆแล้วไม่มีกระเป๋าผ่านเส้นนี้
จริงๆแล้วกูนั่งสองแถวบ่อยมากตอนเด็กๆแต่ว่าความน่ากลัวคืออะไรรู้ปะเวลาช่วงแบบ busy hour อะทุกคน
มันจะแน่นปะ
มันจะแน่นแล้วจะมีเด็กอะไปเกาะตรงเนี้ย แล้วมีหลายครั้งมากที่มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นแบบว่าคนตกสองแถวแล้วโดนรถทับรถเหยียบเลยคือน่ากลัวมากใครที่แบบว่าใช้รถขนส่งมวลชนเนาะก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันว่าจะไปยังไง
ถึงเมื่อไหร่
พี่ขากระเป๋ารถสองแถวมารับแถวปะ
ไม่มีอะค่ะ
แล้วถ้าเราต้องไปขึ้นสองแถวเราไม่ขึ้น
สองแถวเหรอเดี๋ยวมันมีของเอาเงิน แต่ว่ามันรอนานนะ
อ๋อมารอนานเราเดินอาจจะถึงก่อน
ไกลกันนะไกลกันนะ
ขอบคุณค่ะแต่อย่าว่าอย่างนี้หนูขอกินไอติมก่อน สองแถวผ่านไหม
ให้ฉันรอ ให้ฉันรอ
เอา2 3 มา 1 2 8 มา 1 2 3 1นะแล้วก็2 8 อย่ามาไปนะจ้า เคยเห็นไหมพีพีไม่ได้ไป เดินช้อปปิ้ง
เก่งมากค่ะคุณนัตตี้
ได้มาเป็นเหรียญ2อันแบบนี้ค่ะ ติด
เหมือนใช่เวลาขึ้นรถ MRT อ่ะ
ก็ติด
คนละ33 บาท
เริ่มเหนื่อยละเริ่มเหนื่อยต้องไง
ต้องดมสักหน่อยอ่ะ
เฮ้ยแต่ดูรู้สึกดีขึ้นเลยอ่ะ เฮ้ยยาดมมันเลิศว่ะพี่รอพี่กำลังไปหาน้องแล้วจ้ะ
โอเคเจอกันนะ
ตอนนี้กำลังคำนวณเวลา
ใช่ว่าจะทันไหมเหลือประมาณไม่ถึงชั่วโมงหนึ่ง
น่าจะทันมั้งค่ะทุกคน
อุ้ย
ก้าวเข้ามาสู่
มึงมันก็เลิศอยู่นะซีวิไลนะ
ดูซีวิไลอันนี้ชันชลาศักดิ์คนนี้ค่ะ
เฮ้ยทุกคน หน้าแดงมากเลยหน้าจมูกก็แดงมากทุกคนร้อนแบบ คือผิวเปลี่ยนแน่นอนอ่ะเอางี้คือตอนนี้เราเจอป้ายรถเมล์ แล้วก็น่าจะเป็นจุดที่กระป๋อมาจอดแต่ว่าพูดจริงดูเหมือนไม่มีกระป๋อจะผ่านเลยอะ ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงค่อยมาครั้งหนึ่งเหรอคะ เฮ้ยทุกคนเรื่องจริง กูกับมึงชิบหายแล้วกูบอกเลย คือมันไม่มีขนส่งมวลชนถึงจริงๆ แล้วถ้าเดินอ่ะมันไม่ถึง งั้น ก็จะให้การโบกรถอ่ะ ถือเป็นเหมือน choice ของคนที่ถ้ามันไม่มีที่จะไปอ่ะเราต้องทำสิ่งนั้น อันนี้แบบโบกคนรู้จักเลยนะมึงรู้รักก็
พี่ตาเราพักแบบยับเลยอะเพราะว่าเราอยู่ใกล้
ลมหายใจที่มีคุณภาพสูตร Peppermint Field
ก้อยขึ้นสองแถวยังก่อน
เออ นั่นดิทุกคนจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย เอาใจช่วยทุกคนนะคะ เอาใจช่วยก้อย นัตตี้ สนุกบัสซอกนะคะ ทุกคนต้องทำได้ค่ะจะถึงแล้วว่ากี่โมงแล้วเนี่ย
3:45เราเดินครึ่งชั่วโมง
นัด5 โมงเหรอ ถึง3:45เหรอ โอ้ทุกคนลองแชร์มานะว่าทุกคนอ่ะ เคยเดินทางระยะทางอ่ะ ไกลที่สุดเท่าไหร่ เดินจากไหนไปไหนลองแชร์กันมาอยากรู้ว่าแบบแต่ละคนเดินไกลแค่ไหน
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไม่มีรถขนาดรถอะที่จะเข้ามาเติมน้ำมันอะยังไม่มีเลยอะเขามองตาเราไอ้เหี้ย หนูจะไป GPS ไหนอยู่พี่ไปส่งหนูได้ไหมพี่ ได้ปะเรา รอได้ไหม10 นาทีเหรอแล้วพี่ไปส่งหนูได้ปะจ้างพี่
พี่เขาน่ารักจังเลย
หนูรอตรงนี้นะ ไอ้เหี้ยคนน่ารัก ทุกคนมันไม่ใช่ขนส่งมวลชนแต่ว่ามี have no choice
เราไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะ
มาถึงที่รถไฟอ่ะตอน
4 โมงนิดนิด
ตอนนี้ 4:25ละ ยังไม่มาเลย
แล้วพี่เขาบอกอีก7 นาทีถึง
ก็น่าจะมาถึงประมาณ
4:30
4:30
แอร์เย็นอ่ะ
สำเร็จค่ะ ขึ้นมาบนรถไฟสายสีแดงแล้วนะคะ หมดแรงแล้วแม่หมดที่อะไรเอ่ย ยังไม่ได้ถึงไหนเลยมึงอยู่ดอนเมืองเลยเนี่ย
แต่1 ชั่วโมงแล้วนะยังไม่ถึงไหนเลยนะ
ใช่ไหมนะ
พี่คนน่ารักมากขอบคุณนะคะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพงครับ
พี่แพงทำไมพี่ถึงรับหนูอ่ะ
ผมเพิ่งเสร็จจากกองถ่ายพอดีครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ พี่ทำงานพี่กองถ่ายเหรอ
ใช่ครับ
พี่รู้จักชูช่องหนูบ้างป่ะ
ดูแต่ของพี่นิกกี้ดูแต่ของพี่นิกกี้
ว้าว my god เป็นบุญคุณพี่นิกกี้นะเนี่ย นี่คือบุญคุณที่ เธอมีให้กับเราเลยพูดจริงจริงๆบุญคุณที่เธอมีกับเราเยอะ พี่คนที่ไหนคะ
ดอนครับ
มีดาราที่เป็นขวัญใจของเราไหม
พี่สอนรามครับ
อ๋อชอบพี่สอนราม เป็นดาราผู้หญิงมีไหม
ยัง
ยัง นี่ อย่าลืมไปกด subscribe เพราะดูช่องพี่นิกกี้แล้วอย่าลืมนะคะแล้วพี่แพงเห็นตอนเห็นหนูพี่แพงจำหนูได้ปะ
จำได้
เฮ้ยจำได้เหรอขอบคุณนะ แล้วเคยในชีวิตเคยมีคนโบกรถพี่มาก่อนปะ
ไม่มีครับ
หนูเป็นคนแรกนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่แพงค่ะนี่คือพระคุณ ขอบคุณนะ
โอเคค่ะทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็แบบเป็นการส่งกำลังใจเพื่อนๆนะคะ เราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า
ตรงนี้นะ
ตรงนี้ได้เลยครับ
นี่เป็นแบบพระคุณมากดีใจที่ได้เจอกันค่ะพี่ขออนุญาตให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่แพงขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่แพงขอบคุณครับ
พี่ไปรอดูตัวเองในช่องก้อยนัตตี้ดรีมนะ
พี่เดชสายหยุดแล้ว
พีพี กูมาหามึงก็ต้องเบอร์นี้เลยเหรอ พี่หนูไม่มีแมสขึ้นได้ปะ
ได้ครับเอามา free mask แล้ว
free mask แล้ว
สถานีบางซื่อแล้ว
ไปกันต่อที่ MRT
ใช่เปลี่ยนสายไปมอชิดกูรู้แล้วว่าทำไมกูถึงมากับมึง เจอเหรียญแล้ว
นึกว่าจะหายซะแล้วถ้าหายก็บ่ต้องไปแล้ว
บอกทุกคนว่า
บ่ต้องเจอกูแล้ว
ฝั่งหนูเขาจะเป็นไงกันบ้างนะ
ตอนนี้นะคะอัปเดตล่าสุดคือก้อยเหลือแค่สถานีเดียวเท่านั้นมันทำได้ค่ะมันจะต้องมารวมตัวกันให้ได้นะคะตี้ไม่เป็นไรละตี้ไม่ทันแน่ๆเหลือก้อยกับดีมสองคนก็ยังโอเคอยู่
Next station สยามแล้วคนได้เวลาวิ่ง
เดี๋ยวต้องรีบวิ่งไปก่อนละฮะ5:05 แล้ว
5:05 นะคะทุกคนดีมไปรับหน้าก่อนแล้วนะคะนัตตี้ก็ยังไม่ถึงเดี๋ยวเจอกัน นะคะรอเจอพี่ๆนะ
นั่งรอก้อยที่หน้าประตู เหมือนไลล่า
อยู่แทนเลยป่ะ พี่แทนบอกกูอยู่แทนเลยฉันมากมากไม่บ้า
นิดหน่อย
ชั่วโมงนึงอะ
แล้วสรุปนี่คือมาทาง BTS เหรอ
มาทาง BTS ค่ะคุณแม่เพราะว่าเดินไป
โอเค
BTS อะไม่ถึงทางมันไม่ถึงแล้วร้อนเหมือนจะตาย
เออแต่ว่านั่งรถ
นั่งรถที่แพงอุดรธานีขอบคุณมาก มันเป็นไปได้ไงที่กูมาถึงก่อนมึง ไอตี้
ไม่ได้สงสัยเหมือนกันตอนที่เธออยู่สุขาภิบาล5แล้วยังไม่ได้รถอะไรอ่ะเขาอยู่รถไฟฟ้าแล้ว
แต่ว่าตอนแรกฉันชิลนะฉันเดินเฮ้ยไม่เท่าไหร่เว้ยซื้อลอตเตอรี่ไปด้วยเอา2
รถไฟฟ้าสอง
3มา1 2 8มา1 2 3 1นะแล้วก็28
จริง
เดินเลยเฮ้ยลอตเตอรี่ประชาทำบุญมา
มึงยังมีหน้ามาตรงนี้นี่แหละมันช้าไงไปเร็วๆ
อ่ะ ไปเข้าแล้วนะ
คือจริงๆ late แล้วนะคะตอนนี้
แต่ไม่เครียด
ไม่จริงๆคือกูเครียดกูก็เลยต้องเอา
เครียดแต่
Peppermint Field ขึ้นมาดมเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขามี peppermint oil เหมือนช่วยคลายความเครียดได้แล้วก็ช่วยทำให้เราแบบผ่อนคลาย relax ขึ้น
อืม
แล้วกูอ่ะเพิ่งรู้ว่าเขามียูคาลิปตัสที่ช่วยฆ่าแบคทีเรียในทางเดินหายใจด้วยมึงอันนี้คือปังมากซึ่งมันก็เลยช่วยแก้หวัดคัดจมูกได้ด้วยอันนี้หาซื้อง่ายนะคะหาซื้อได้ที่เซเว่นและที่สำคัญคือข้อดีมันคือ
อืม อ่า
ไม่แสบจมูก
อืมดีมากค่ะคุณตี้
อ่ะป่ะส่งเขาเข้าลิฟต์ป่ะ
ส่งไปก่อนแต่เดี๋ยวลงไปเจอข้างล่าง
ใช่เพราะว่า เจอจะได้ไม่เบียด
บ๊ายบาย
บายบายค่ะ
เจอกันเจอกันสู้ๆนะน้องเจอกันซิล
เมา
เมาก็คือ
เมาทำไม
พีพีวันแรกกับวันนี้ ต่างกันยังไงเหมือนหรือต่าง
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเหรอวันแรกก็เป็นอย่างนี้เหรอ
คืออย่างนี้พี่เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากแล้วก็เรารู้สึกว่าพีพี
เออ
relax ในทุกๆสถานการณ์ตั้งแต่วันแรกที่เจอแล้วเจอเราความน่ารักของมันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
อ่า จริงแต่มันทำให้มีเสน่ห์นะ
เหมือนใช่สิ่งที่ก็คือความสามารถเก่งขึ้นแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
ออร่ามันแบบ
มันมาน่ะ
เฉิดฉายมากเธอดีกว่า
ถูก เจอในรายการครั้งแรก
แต่ก็แซ่บ
คือฉันก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้มันแบบมันแซ่บอะมันน่ารักมากแล้วมันก็แซ่บไปพร้อมๆกันฉันก็เลยประทับใจ
ใช่ แต่ว่านอกจากพีอะ
ทำไมตี้
เปลี่ยนไปมั่งไหม ต้องเล่าเรื่องแต่วันแรกจนถึงวันนี้
มันมีความอย่างหนึ่งที่มันเหมือนเดิมมากๆคือเรื่องเวลา
คือเรื่องอะไร คือพีไม่เปลี่ยนอะไอ้ตี้ก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกัน
จริงเดี๋ยวเรารอฟังเหตุผลเขาพอทุกครั้งเขามีเหตุผลจะพูด
เฮ้ยไม่ ไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่ต้องเหรอ
ทุกคนครับนัตตี้เพิ่งถึงราชเทวีครับเขาถ่ายกันเสร็จแล้วเขาถ่ายเสร็จแล้ว จริงไม่โกหกเสร็จถ่ายกับพี่พีเสร็จแล้วแต่ว่ามารอเก็บออนไลน์ข้างล่าง
นึกว่าเล่นมุกเหรอ
ไม่มุกไม่มุกไม่มุก
ไม่มุกค่ะ
ขอบคุณแต่มาให้เร็วที่สุดมา
มึงไปไหนมา
มึงไปไหนมารถไฟรอนานมากมึงกว่าจะมาแต่ละที
รอไม่นานถ้ากูรอรถกระป๋อง
เดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลังว่าผ่านอะไรมาบ้างมึงมันเห็นเลยอะว่าแต่ละคนผ่านอะไรมาบ้างเพราะหน้ามึงมีความสุขมากค่ะ แล้วสรุปมาไงนะมึงอะ
โบกรถคนไม่รู้จัก
นี่ไม่ใช่ขนส่งมวลชน
แต่ว่ามันไม่ใช่
ถูก
แล้วมึงได้สัมภาษณ์เขาป่ะว่าทำไมเขาถึงรับมึง
เขาคือ FC ขาหื่น กูก็เลยไหว้พี่นิกกี้เลยว่า ในบุญคุณในชีวิตที่มันมีเยอะกับกูอยู่แล้ว กูก็เลยว่าวันนี้ก็เป็นวันที่
ได้มาถึง
เขาช่วยเรา
เราอยากบอก FC ขาหื่นว่ารักเสมอยังรัก
ใช่ยังรักเหมือนเดิมนะคะ
เสมอนะคะ
อย่าไม่รักพวกเราเลยรักพวกเราเถอะจริง
เขาเรียกแล้วเขาเรียก
เอาไปหาพี่ก่อนมา เฮ้ย ได้เจอพี่เว้ย นี่นอกจาก Peppermint Field ก็คือเขาจะมีหนังด้วย
ออกแล้ว
ช่วงนี้เจอกันทุกวัน
ถูกต้องหนังที่พี่พีกำลังจะไปถ่ายอ่ะคือไปถ่ายแบบบนเขาเธอจะต้องทุ่มเทมากๆ เพราะฉะนั้นเธอต้องเอาในสิ่งนี้ไปด้วยนะ
ขอโทษนะคะ พี่แอมช่วยหยิบกระเป๋าพี่มาได้ไหมคะ
หนึ่ง
So sorry นะ
เอาใส่มีสองสี
เราพกกันตลอดอยู่แล้ว
ชอบสีไหนมากกว่ากันคะ
มันแล้วแต่เคสไงคือถ้าแบบเจอพี่นัตตี้บ่อยๆอย่างเงี้ยสีดำแน่นอน แต่ถ้าแบบเราเจอสามคนอย่างเงี้ยอ่ะ
สดชื่นผ่อนคลาย
ก็ใสๆผ่อนคลาย
มันมีเพื่อนในเรื่องมาด้วยนะ เวลาเจอนั้นดมสีอะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้
อันนี้ต้องอย่างละค่ะ
อันนี้เอามึงไม่อยู่ค่ะบอสเนี่ยทำงานหนักมากจริงก็เลยต้องมี Peppermint Field อยู่ข้างๆนะคะ
มาคอมเมนต์ให้กำลังใจพีพีกันด้วยนะจ๊ะทุกคนเท่านี้ให้เราเตรียมตัว โอเคโซโซเจอกันบุย
บาย
บายจ้ะ
ถือว่าภารกิจเราสำเร็จนะ เพราะว่าเราสามคนมาเจอน้องพีพีได้
ถูกต้องก็อาจจะเกิน5โมงแต่ก็ยังทันเวลา
แต่กูให้กูไม่สำเร็จนะเว้ย เพราะว่าแปลว่าในละแวกพหลโยธินของดิฉันอ่ะมันไม่มีขนส่งมวลชนไปถึงเว้ย
จริง
อันนี้เป็นสิ่งที่ตั้งคำถามหรือที่ฉันหาไม่เจอกรุณาคอมเมนต์มาด้วย
ซึ่งสำหรับกูบ้านกูก็ไปถึงแต่ไปถึงแบบเฮ้ยนานจังเลย3ต่อไปเลยงงๆเฮ้ย
แล้วออกประมาณ3:40
อ๋อเออ
แล้วเราไปถึง5:30
เอ้าแย่อยู่นะ ตอนแรกคิดว่าชั่วโมงครึ่งก็เลยคิดว่าไม่แย่แต่ว่าพอ2ชั่วโมงก็เริ่มแย่แล้ว
ตัวแทนทีมดำทีมขาวทีมเขียวก็ถือว่ามาถึงพีพีวันนี้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้กำลังจะหน้าร้อนแล้ว อันเนี้ยทำให้รู้สึกว่าแบบเย็นขึ้น สามารถหาซื้อได้ที่7-Eleven ด้วยนะ
ใช่แล้วสีขาวคือ 25 บาท สีดำคือ 29 บาท ใช่ค่ะทุกคน
นั่นแหละสามารถไปพกติดตัวกันได้เนาะ
อุ้ยแสงมาแล้วอ่ะไปว่าฝาก Peppermint Field กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราไปเชียร์พี่พีก่อน
ลมหายใจที่มีคุณภาพสูตร Peppermint Field
พี่พีชอบสูตรไหนเป็นพิเศษ
มันแล้วแต่สถานการณ์ ถ้าวันไหนแบบทะเลาะกับแฟนอะไรเงี้ย มันก็ปวดหัวมากใช่ไหมก็ต้องสีดำไง
เดี๋ยวก็ช่วยลดเรื่องบรรเทาเรื่องอาการไมเกรนต่างๆปวดหัว
ใช่ครับผมแต่ถ้าวันไหนแบบว่าเราชิลๆเรารู้สึกว่าแบบเราไปเดินเล่นสวนสาธารณะอะไรเงี้ยแต่แบบร้อนนิดหน่อยเราก็แบบดมสูตรสีขาว
พ่อพี่แพงรับก้อยจากข้างทางเหรอ
นี่นะคะ
ไปส่ง BTS
นี่พี่สุดท้ายเราก็เจอพี่แพงที่กองถ่ายจริงๆนะคะ
บังเอิญมากอ่ะโลกกลมสุด
ใช่พี่แพงรับหนูนะคะทุกคน Thank you. <laughs>